สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมานะครับจองเหรียญต้นน้ำอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ชื่อว่า UNQ.club นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแพลตฟอร์ม เอ็น เอฟ ที นะครับ อ่านะครับ อันนี้แพลตฟอร์มอยู่นะครับ บน Launchpad ของ Solanium นะครับ ใน chain ของ Solana นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เพื่อนๆก็เข้าเว็บนะครับ Solanium ขึ้นมานะครับ แล้วเพื่อนๆก็ Connect Wallet นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปครั้งแรกนะครับ ขั้นแรกเลยเพื่อนๆจะต้องมีนะครับ กระเป๋า Phantom เป็นของตัวเองนะครับ วิธีการสมัครกระเป๋า Phantom นะครับ ก็ง่ายๆเลยเพื่อนๆไป YouTube เนาะแล้วก็พิมพ์ได้เลยว่า อ่าวิธีนะครับ สมัคร Phantom ได้เลย เนี่ยประมาณเนี้ย Phantom Wallet แล้วเขาก็จะมีคลิปสอนเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆลองไปดูเนาะผมก็เลยไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าเขาทำกันไว้เยอะแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเพื่อนๆมีกระเป๋า Phantom เพื่อนๆล็อกอินนะครับ พอล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ มาดูโปรเจกต์นะครับที่เขายังเปิดให้เราลงทะเบียน whitelist นะครับ อย่างโปรเจกต์ตัวเนี้ยเพิ่งเปิดเมื่อตะกี้นี้นะครับ ส่วนโปรเจกต์ข้างบนเนี้ย เขาปิดไปหมดแล้วนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย เนื้อหาเขาก็จะบอกนะครับว่าไอเหรียญ UNQ เนี่ยที่เขาอ่ะจะเปิดขายนะครับ บนแพลตฟอร์มเนี้ยมีทั้งหมดหกล้านห้าแสนเหรียญนะครับ โดยนะครับมูลค่าที่เขาจะระดมเงินนะครับ ก็คือ สามแสนห้าหมื่น นะครับ ราคาเหรียญที่ขายก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้าสาม ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆทำยังไงนะครับ ก็กด Register ได้เลยนะครับ แล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับ ว่าเราไม่ใช่บอทนะครับ เขาให้เราคลิกมอเตอร์ไซค์เนาะอ่า อ่ามอเตอร์ไซค์อันไหนนี่มันจักรยาน ไม่มีถ้ากด next อ่าเออทำไม อ่า อ่า อ๋อ มันจักรยาน โอเค เรียบร้อยนะครับ พอเพื่อนๆกด นะครับ connect เรียบร้อยแล้วเนี่ย อันนี้เขาเรียกว่า stake pool นะครับ ผมนะครับ stake เหรียญ Slim ไว้ เหรียญ Slim คืออะไร คือเหรียญของแพลตฟอร์ม Solanium นะครับ เหรียญ Slim นะครับ ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ราคา สองจุดหก ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ผม stake ไว้ประมาณ สี่หมื่น Slim นะครับ ผมก็จะได้ยศยศนี้ขึ้นมานะครับ God of Kingship นะครับ โอกาสที่ผมจะได้เหรียญต้นน้ำก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ก็คือผมมีสิทธิ์ซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ stake นะครับ เหรียญของแพลตฟอร์ม เพื่อนๆจะต้องมาทำนี่ครับ Social Pool นะครับ โดยเพื่อนๆล็อกอินมาเพื่อนๆจะมีนะครับ ตั๋วอยู่หนึ่งใบนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด Telegram ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ตั๋วมาอีกใบหนึ่งนะครับ เป็นสองใบ เสร็จแล้วก็ Twitter นะครับ เหมือนเดิม Twitter ก็ retweet นะครับ อ่ากด อ่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็อ่า retweet ได้เลย พิมพ์อะไรก็ได้นะ แล้วก็ copy link ลิงก์เรานะนะครับ ไปใส่ช่องข้างล่าง แล้วก็ submit นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ตั๋วทั้งหมด ห้า ใบนะครับ ส่วนใครมี Instagram นะครับ ก็สามารถรับเพิ่มได้เป็นทั้งหมด แปด ใบนะครับ เสร็จแล้วทำยังไงต่อนะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เอาลิงก์เนี้ยนะครับ ไปแจกเพื่อนๆนะครับ สมัครเพื่อนๆก็จะได้ตั๋วเพิ่มมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ ส่วนใครที่ไม่รู้จะสมัครลิงก์ไหนนะครับ ก็สมัครลิงก์ผมก็ได้นะครับ เพราะว่าดีกว่าไปสมัครเปล่าๆให้มันลอยๆเข้าเว็บไปนะครับ โอเค และทีนี้นะครับ เหรียญเขาจะแจกจ่ายเมื่อไหร่นะครับ ก็คืออันนี้เราแค่ลงทะเบียนนะครับ เราจะต้องรอนะครับ วันที่ สิบหก นะครับ ตอนเวลาหนึ่งทุ่มเขาจะประกาศผู้โชคดีนะครับ พอประกาศผู้โชคดีเสร็จปุ๊บนะครับ ตอนสี่ทุ่มเขาเปิดขายเหรียญเลย พอเปิดขายเหรียญเสร็จปุ๊บ วันที่เขาแจกจ่ายเหรียญเนี่ยเขายังไม่ระบุนะครับทำไมก็ถึงยังไม่ระบุนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย ตลาดขาลง ส่วนมากเขาจะไม่ปล่อยเหรียญแพลตฟอร์มเขาลงมานะครับ เพราะว่ามันจะได้ผลตอบแทนน้อยนะครับ มาดูผลตอบแทนนะครับ โปรเจกต์เกมส่วนมากก็คือผลตอบแทนจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เด้งนะครับ ถ้าเป็นเกมดังหน่อยก็ สองร้อย เด้งนะครับ โปรเจกต์ seed หนึ่งร้อย เด้ง ก็คือเพื่อนๆลงเงินไป หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็นั่นแหละ หนึ่งร้อย เด้ง สองร้อย เด้งนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นปกตินะครับของโลกคริปโตนะครับ ผมก็เลยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยมาลงทะเบียนไว้นะครับ เพราะว่ามันทำให้เพื่อนๆรวยได้ง่าย ๆเลยนะครับ อย่างโปรเจกต์เนี้ยเขากำลังจะปิดขายละ ผมได้สิทธิ์ซื้อมาทั้งหมด หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์เนาะ ผมก็ใช้สิทธิ์ของผมเลยซื้อ หนึ่งร้อย ยู เอส ดอลลาร์ แล้วเดี๋ยวเนี่ยเขาจะเปิดขายวันที่ สิบห้า นะครับ ตอนสามทุ่มก็คือพรุ่งนี้เขาจะเปิดขาย ผมก็มีหน้าที่ขายนะครับ ต้นทุนผม ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ มันคงจะเปิดไปประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด อ่ะ ก็คือ สิบ คือ สิบ เด้งอ่ะ ผมก็ขายเลยนะครับ ลงทุนไป หนึ่งร้อย ดอลได้กลับมา หนึ่งพัน ดอลนะครับ นะครับ หาเงินง่ายๆเนาะนะครับ บนแพลตฟอร์มของ IDO นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มของ IDO นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ใครมีคำถามตรงไหนก็นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ